ไอ้ไอ้ปูปูมันก็บอกว่า
จ่าชาย
ชาชาย
หรือเขาอ๋อที่มากับ
ที่เป็นเพื่อนกับเกษมศักดิ์อ่ะ
เกษม
อ๋อ นั่นแหละปูก็บอกอาเสมนั่นแหละ
ชาย
ทำมาเปลี่ยนในลูกปืนอะไรไม่รู้บอกเขาเขาเอาเอาค่าแรงสองร้อย
ไอ้ตอนนั้นนะชาย
นะ
ไอ้มอเตอร์ตัวคอยควบคุมให้พัดลมทำงานทุก
กินข้าวต้มให้หน่อยดิเก้า
ทุกความร้อนอะไรเงี้ยความร้อนขึ้นแล้วมันทำงานอ่ะ
อืม
ครับ
ของไอ้กายเขาพอทำขึ้นมา เวลาที่ตัวทำขึ้นมาดังแอ๊ก
อือฮึ
อ่าแล้วมันก็หยุด
แล้วแล้วหายไหม
พอมันหมดระบบ พอความร้อนมันพออุณหภูมิมันได้มันก็สั่งให้ตัวนี้ทำงานตัวนี้ทำงานก็ดังแก๊กขึ้นมาอีก
เขาจะรู้เพราะเขาเป็นช่างฮอนด้าเก่า
อ่าไอ้กายก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว
อ่าฮะ
ปรากฏไอ้กายก็ซื้อมอเตอร์ตัวเนี้ย มาเขาก็
ทำไมทุกคนละเลยไข่เจียวข้าอย่างนี้
ถอดออก ถอดออกก็ใส่เข้าไปแค่นั้นแหละก็จบละสองร้อยบาทอะไร
โอเคไหมล่ะ
ก็หายแล้วไง
มันจะถึงแล้วหรือ
ถึงแล้ว
โดป่ะ
วิ่งเด็กๆไอ้ไกลขับชั่วโมงกว่าจบแล้ว
ส่วนเขาไปอุดรไปแล้วไปลาว ขึ้นเครื่องไปลงอุบล แล้วก็ต่อรถไปไปลาลาว ขึ้นรถข้ามฝั่งไปลาว
อืมเราก็นึกว่าทำไมไม่ไปรวดเดียวออกไปรวดเดียวเผื่อไกล
มันไม่มีสนามบิน
ไปรวดเดียวไกลกว่า
ไกลกว่าเมื่อปีที่แล้วก่อนแต่งมันก็ไปลาว ปีนี้ก็ไปลาว
ไปคนละจังหวัดอ่ะ
ไปคนละจังหวัดของลาวบอกไปลงอุบลแล้วก็ขึ้นรถต่ออีกชั่วโมง นั่งรถอีกชั่วโมง แต่ถ้าไปลง
ข้าวไม่ได้กินละ
ถ้าไปลงสนามบินลาวมันไกลกว่านี้
ข้าว
ข้าวกินต้มกับพ่ออร่อย
อืม
เหรอ
ได้ผัก
เดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
ไปลาวไปบุรีรัมย์ไปอุดร
ถ่ายรูปปู่เขาอยู่
เออเห็นไหมแน่เออ
ทำคลิปทำคลิป
เอออร่อยเปล่า อะไร อร่อยไหมอร่อยเปล่าอร่อยป่ะอ่ะอร่อยอร่อยต้องทำมืออย่างนี้หน่อย อร่อยป่ะทำมือ
ไม่ไอ้นุ่นไอ้สอนมันไม่
ไม่
มันไม่ขึ้นแล้วล่ะ
เออ
ไม่พูดหรอก เวลาเนี่ยกูหูดีเนี่ยเออเนี่ยจะได้กินข้าวนี่นะนี่เขาควักมือแล้วก็จะไม่พูด ว่าอ่ะกินข้าวตับมือเข้าปาก เออ
แกแก
กูหูดี
แกแกกลับไปสื่อสารกลับกลับไม่ถูกไงคือว่าแกได้รับสื่ออย่างนี้ แกก็ส่งสื่อให้คนอื่นอย่างนี้
เออกวักมือ แล้วก็เออ
แต่เวลาคนอื่นเขาทำตัวเองไม่ดูสิ
อืม
จำบอกกินข้าวเลยทำนี้ ไม่พูดแล้วใบ
ก็ถ่ายได้แล้วเนี่ยทำคลิป
ตั้งอะไรไม่รู้
ไม่ได้ยุบยา
โหนิ่งเลยย่าไม่พูดอะไรเลย พูดอะไรหน่อยสิ
ไม่พูด
กลัวโดนแบล็กเมล์